สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หกครับได้จัดทีมชุดเฉพาะกิจปฏิบัติการตรวจสอบเพลี้ยแป้งลำไย ยี่สิบ ชุดด้วยกันนะครับพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็ภารกิจสำคัญที่จะต้องทำเพื่อชาติและเกษตรกร นายชลธีนุ่มหนูผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หกครับ ได้ให้ข้อมูลว่าเรื่องปัญหาการส่งออกลำไยซึ่งก็เป็นประเด็นการระงับการส่งออกก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ก็นำมาสู่มาตรการแล้วก็มาตรฐานการผลิตและบรรจุลำไยส่งออกไปจีน ถึงแม้ว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ทางการไทยเนี่ยยังคงต้องเข้มงวดกับมาตรฐานการส่งออกต่อไปครับ ซึ่งหนึ่งในมาตรการคุมเข้มเพี้ยแป้งที่เสนอทางการจีนให้ผ่อนผันการระงับการนำเข้าลำไยจากไทยก็คือโรงคัดบรรจุลำไยต้องจัดให้มีเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบศัตรูพืชที่ผ่านการอบรมแล้วก็มีรายชื่อปรากฏอยู่ในผังองค์กรของโรงคัดบรรจุทางสวพ หกนะครับ ก็จะจัดอบรมผู้ตรวจสอบศัตรูพืชในโรงคัดบรรจุลำไยให้กับผู้ประกอบการในภาคตะวันออกผ่านระบบซูม ล่าสุดครับก็มีการประชุมทีมงานชุดเฉพาะกิจปฏิบัติการตรวจสอบเพลี้ยแป้งลำไยจำนวน ยี่สิบ ชุด รวมแล้วเนี่ยกว่า หกสิบ คนนะครับของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หกศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจันทบุรีและด่านตรวจพืชจันทบุรีเพื่อเป็นการซักซ้อมวิธีการทำงานร่วมกัน ที่จะต้องลงพื้นที่ตรวจสอบจริงในวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาครับ โดยเน้นย้ำทีมงานทุกคนครับว่าเป็นภารกิจสำคัญที่ต้องทำเพื่อชาติและเกษตรกรเพราะว่าลำไยเนี่ยเป็นผลไม้ส่งออกของจังหวัดจันทบุรีที่ทำรายได้เป็นอันดับสองรองจากทุเรียน แล้วก็ปีนี้เนี่ยคาดว่าจะมีผลผลิตส่งออกเกือบ สี่แสน ตันด้วยครับ ก็ขอทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายว่าเรื่องเพี้ยแป้งลำไยเนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันทั้งชาวสวน แล้วก็สายเก็บรวมถึงล้งด้วยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เพราะจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ต้องช่วยกันแล้วก็ล้งที่ยังถูกระงับอยู่ก็ยังคงต้องรอความหวังที่จะได้กลับมาเปิดซื้อขายอีกครั้ง ถ้าทางการจีนพอใจในมาตรการคุมเข้มของไทยในครั้งนี้เนี่ย ซึ่งการสุ่มตรวจเพี้ยแป้งลำไยของสวพ หกนะครับก็เป็นกระบวนการสุดท้ายก่อนปิดตู้คอนเทนเนอร์ โดยล้งที่เคยถูกสั่งระงับและปลดล็อกให้กลับมาส่งออกได้เจ้าหน้าที่ก็จะสุ่มตรวจ สิบเปอร์เซ็นต์ ของบรรจุภัณฑ์ก็ประมาณ สองร้อย ตะกร้าต่อ หนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์ ส่วนล้งปกติที่ไม่ได้ถูกแจ้งเตือน ก็จะสุ่มตรวจเช่นเดียวกันแต่จะตรวจอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของบรรจุภัณฑ์ ประมาณ หนึ่งร้อย ตะกร้าครับต่อ หนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์ ขณะที่อีก ห้า ล้งในจังหวัดจันทบุรีที่ถูกระงับอยู่ ก็ได้จัดทำมาตรการย้อนกลับไปเสนอทางการจีนแล้วนะครับตอนนี้ก็รอผลการพิจารณาจากประเทศจีนนะครับ ทางด้านของนายชลธี บอกว่าต้องยอมรับครับว่าจุดเริ่มต้นของปัญหาเนี่ยมาจากสวนลำไยที่ขาดการบริหารจัดการที่ดีทั้งนี้เนี่ยอาจมาจากราคาลำไยที่ไม่จูงใจให้ชาวสวนลงทุนทำคุณภาพให้กับลำไยมากนักครับแต่สิ่งที่จะต้องตระหนักก็คือตลาดส่งออก ต้องการลำไยคุณภาพที่มีขนาดใหญ่ผิวสวยแล้วก็ไม่มีศัตรูพืชรวมทั้งสารตกค้างด้วยครับถ้าผลิตได้แบบนี้เนี่ยนะฮะปัญหาก็น่าจะลดลง ทางสวพ หก ก็จะมีการรณรงค์ครับการทำลำไยต้นเตี้ยให้จริงจังมากกว่านี้ ส่วนที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ก็อาจจะแบ่งแปลงครึ่งหนึ่งตัดแต่งทรงพุ่มให้เตี้ยลงเว้น การราดสาร พักต้นประมาณสักสิบเดือนนะครับอีกครึ่งเนี่ยแปลงราดสารเพื่อทำผลผลิตปกติ แบบนี้ก็อาจจะทำให้ผลผลิตลำไยโดยรวมเนี่ยลดลงแต่ราคาจะสูงขึ้นนะครับ ส่วนอีกประเด็นที่จะต้องเร่งสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องเกษตรกรก็คือการรับซื้อลำไยของผู้ประกอบการส่งออกหรือล้งลำไยนี่แหละที่มีการยกเลิกสัญญา โดยให้เหตุผลว่าสวพ หก แล้วก็หน่วยงานภาครัฐของไทยตรวจเข้มข้นขึ้นครับ ก็อาจจะซื้อไม่ได้ทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้าใจผิดแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับเป็นมาตรการและก็มาตรฐานจากตลาดปลายทางของประเทศจีนครับที่ทางศุลกากรศุลกากรจีนเนี่ยมีการตรวจสอบคุณภาพของลำไยเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับ